อันยองมา
สวัส
แล้ว
ดีครับสวัสดีครับ
ฉันรอเธอมานานมาก คุณบิวกิ้น
คุณคาโต้ อันนี้เราอยู่ในเพจอะไรครับเนี่ยทียูเซ็กซี่บอยหรือเปล่าหรืออะไร
สวัสดีค่ะ คุณ อันนั้นคือหลายปีแล้วนะ เรายังจำได้อยู่อีกเหรอ
อ๋อ ไอผมสงสัยไงผมสงสัยก็เลย ถามดู
อ่า อ่ะ อันนี้คือได้ข่าวว่า คุณไปนั่งเมาท์มอยกับคุณเตตะวันเหรอคะ เลยทำให้การเข้าไลฟ์ของเรา delay ไปนิดนึงเราต้องทดเวลาบาดเจ็บนะ
เป็นเรื่องธรรมดา ครับ การคุยกับคุณเตตะวันต้องใช้เวลามากกว่าปกติเป็นธรรมดาครับผม
คุยเรื่องอะไรอยากรู้อ่ะ บอกเขาหน่อย บอกแฟนคลับหน่อย
ก็สัพเพเหระครับปกติคุยกับคุณเตตะวันก็ไม่ค่อยจะได้สาระได้ความอะไรอยู่แล้วก็เป็นการพูดคุยเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะฮะ
เราบันเทิงไหม
โอ้คุณแน่นอนแน่นอนครับ
<laughs> โอ้โห วันนี้นะคะ เราอยู่กับคุณ Billkin นะคะ ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการกับ MINT Live นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ พี่คอตโต้นะคะ digital editor จาก Mint Magazine นะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กับน้อง Billkin ค่ะ
โอ้โหตำแหน่งแบบสุดๆเลย ยิ่งใหญ่อลังการนะโต้
แน่นอนไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา คุณไหน เพลงที่เพิ่งปล่อยใหม่ เมื่อตอนเที่ยงเป็นไงคะ feedback คุณขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง ทั้งไทยและ worldwide
ก็ ดีใจนะดีใจแล้วก็ดีใจที่ทุกคน รอแล้วก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะผมก็ดีใจแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ชอบแล้ว ก็ช่วยกันติดแฮชแท็กจนขึ้นเทรนด์นะครับ
อืม อ่ะก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องเพลงเนาะ ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะคุณได้ข่าวว่า เพิ่งแบบเรียนจบหมาดๆเป็นแบบ ไปถ่ายรูปชุดครุยกับเพื่อน
โอ้ จบมานานแล้วครับจริงๆจบมานานแล้วจบมา จะ2 ปีแล้วแต่ว่าปีครึ่งแล้วแต่ว่า ก็ยังไม่ได้รับปริญญานะมีเพื่อนๆก็ชวนไป ถ่ายรูปรับปริญญากันที่โรงเรียนที่สิงคโปร์นะก็เลยไปกันถ่ายเล่นๆนะครับ
ๆอืมไม่มีอะไรจะพูดถึงรูปนี้ไหมคะ
ไม่มีครับก็ทุกคนแน่นอนครับผมทุกคนก็ต้องกินทุกคนก็ต้องปัสสาวะเป็นเรื่องธรรมดา การมีลูกปัสสาวะออกมาก็เป็นถือเป็นเรื่องธรรมชาตินะทุกคนปัสสาวะธรรมดา
เป็นที่มาของคำว่าเยี่ยวมาก
เยอะมากครับ ไม่ค่อยมากครับเพราะว่าวันนั้นร้อนมากออกทางเหงื่อมากกว่าครับผม
เออเป็นรูปที่เยี่ยวมาก เออเออจะบอกว่าชุดครุยร้อนจริงๆนะคะดิฉันสัมผัสมาแล้วสองครั้ง
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก โอ้นี่คุณคอตโต้
<laughs>
ดูพูดจาแบบเป็นทางการนะปกติไม่ค่อยเป็นทางการขนาดนี้นะเนี่ย ผิดหูผิดตาผมแบบยังไม่ค่อยชินเลยนะครับพี่คอตโต้
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะโอเคโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็เอาทางการช่วงนี้ละค่ะเดี๋ยวเราจากนี้เราค่อยไปเป็นทางการกันเนาะ
ฮะ
อ่ะ อ่ะเข้าถึงเรื่องเพลงของคุณเลยนะ การเดินทางที่สวยงามมูชื่อยาวมากนะคะเนื้อหาของเพลงสไตล์เพลงเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะคุณเผื่อบางคนที่แบบ
ครับ
จะยังไม่ได้ฟัง
ก็จริงๆการเพลงการเดินทางที่สวยงามนะมันจะเล่าถึง การที่เราเปรียบชีวิตหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเป็นเหมือนการเดินทางเนาะหมายถึงว่าการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับใครมันเหมือนกับว่าเรามาร่วม เดินทางไปด้วยกันหมายถึงว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางกันและกันเนาะ ซึ่งผมรู้สึกว่าคำว่าการเดินทางที่สวยงามมันเหมือนกับการเปรียบเปรยอะว่าการที่ถ้าเกิดว่าเรามาร่วมมีความสัมพันธ์กันหรือร่วมเดินทางไปด้วยกันเนี่ยมันคงจะสวยงามมากๆเลยเนาะเหมือนว่าถ้าเราจับมือไปด้วยกันเราแบบ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมคอนเซ็ปต์เพลงประมาณนี้
โอ้ โรแมนติกจังเลย
<laughs> โอ้โห
เอาที่พูดจริงๆพูดจริงๆโรแมนติกมากดู MV ก็คือแบบว่าโรแมนติกสุดๆในเพลง
ครับ อันนี้ข้างหลังนี่เป็น background จริงหรือว่าใส่ green นั้นเนี่ยที่เป็นรูปใน MV เป็น
background จริง background จริงไงลูก MV เดี๋ยวเราจะมีพูดถึง MV
เหรอปริ้นมาแปะปริ้นมาแปะใช่ไหม โอ้เร็วเหมือนกันนะไวเหมือนกัน
งานเร็วงานไวของเรานะฮะแล้วเพลงนี้ล่ะคะ
ไวไหม
Billkin มีส่วนร่วมอะไรบ้างเพราะว่าดูจากเครดิตแล้วเครดิต ของเพลงนี้ ใครคะ ใครเป็นคนทำ
เครดิตของเพลงนี้ ก็จะเป็นพี่ทอยมาเป็นโปรดิวเซอร์นะครับแล้วก็พี่
อ๋อ
เบลสุพลก็เป็น Executive Producer เจ้าเก่านะครับแล้วก็ มีพี่เจนพัฒน์ไปช่วยเล่นเปียโนครับแล้วก็พี่เซฟช่วยตีกลองให้ครับ
อืม แต่ข้อมูลที่ส่งมาก็คือเครดิตก็คือเป็นเดอะทอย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 เต็มไปหมดเลยไม่มีชื่อคุณ Billkin เลยคุณ Billkin
ครับ
คุณได้ใส่ชื่อเข้าไปในการทำรายงานหรือเปล่า
ผมไม่ ค่อยชอบ ใส่ชื่อตัวเองลงไปในเครดิตเท่าไหร่เพราะหมายถึงว่าผมว่าจริงๆแล้วเราในฐานะของศิลปินอะไรเงี้ยเราต้องทำแล้วเราต้องมอนิเตอร์ทุกอย่างองค์ประกอบของเพลงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องทำนองเรื่องที่มันเล่าว่ามันอะไรกับตัวเราหรือเปล่าหรือแม้กระทั่ง
อืม
arrangement ตัวตนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วที่เราในฐานะของศิลปินที่ดีเราควรจะ ลงไป รับรู้และใส่ตัวตนของเราลงไปในนั้นแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมีคนที่เข้ามาช่วยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราเป็นคนอยู่เบื้องหน้าแล้วเราก็ออกหน้าอยู่แล้วหมายถึงว่าคนที่เขาทำงานแล้วคนไม่รู้เลยให้คนรู้ส่วนนี้มากกว่า
อืม มีท่อนที่ชอบที่สุดไหมฮะอยากฟังท่อนนั้น
ชอบทุกท่อนเลย
อยากฟัง
ไม่มีท่อนไหนที่ชอบถ้าท่อนไหนที่ไม่ชอบก็คงเปลี่ยนเนื้อเป็นชอบไปแล้วครับตอนนี้ก็ชอบ
โอ้ย อ่ะอยากร้องท่อนไหนให้แฟนคลับฟังแบบสดๆร้องให้ฟังหน่อยท่อนหนึ่ง
อยากร้องท่อนไหนอะฮะ
ที่มัน pop up ขึ้นมาในหัวในเวลาเนี้ย
ใจจริงอยากให้ไปดู
ขอสักท่อนหนึ่ง
MV มากกว่าไม่อยากร้องให้ฟังในนี้หรอก
โอ้ ต้องบอกแฟนคลับว่ายังไงล่ะคะถ้าแบบ <laughs> ถ้าจะลองให้ฟังสดๆเนี่ย <laughs> ทำยังไงคือ
นี่วันนี้คุณคอตโต้อากาศนะปกติไม่ท่าทงท่าที ภาษาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะเวลาเราเจอกันวันนี้แบบแปลกหูผิดหูผิดตาจริงนะฮะ
ปกติแล้วว่า เขาจะมีแบบพิธีกรแกงแขกนะอันนี้แขกรับเชิญแกงพิธีกรนะฮะ
อ๋อ
เออ
ได้ครับโต้ผิดไปจริงนะครับปกติเวลาเจอกันไม่ใช่ทรงนี้เลยนะฮะไม่ใช่
<laughs> เออ
ผิดแปลกดูทางการดูแบบเรียบร้อยเลยนะปกติจะดูแบบ สนุกสนานวันนี้ดูแบบดู เป็นกันเองมากๆนะวันนี้ดูแบบโอ้มีความมีฟอร์มทางการนิดนึงนะฮะ
อ่ะโอเคเขาเลือกค่ะเขาเลือกทำงานกับเดอะทอยเป็นไงบ้างคะทำงานกับเดอะทอย
ก็ วันนี้ดูแปลกไปจริงๆนะฮะเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่าแบบผิดแปลกๆไปจริงนะมันไม่ชินเลยจริงๆไม่ชินผมไม่ชินเลย
เออ เออเหนื่อยจังเลยอ่ะ
นะฮะพี่วัตโต้
ไม่ชินไม่ชินเดี๋ยวเราก็ชินเดี๋ยวเราจะชินเดี๋ยวเราก็จะชิน
<laughs> โอเค ก็
อ่ะทำงานกับเดอะทอยเป็นไงบ้างคะทำงานกับเดอะทอย
ได้ ต้องมาพี่ทอยใช่ไหมพี่ทอยก็จริงๆแล้วเขาเป็นคนน่ารักนะเขาก็เป็นคนที่
อืม
มีความเป็นศิลปินสูงแล้วก็หมายถึงว่า เรื่องของ ความสามารถหรือว่าไอเดียอะไรอย่างนี้ผมว่าเป็นที่ เห็นกันชัดๆอยู่แล้วหมายถึงว่าตั้งแต่วันที่ผมไปคุยเพลงกับเขาที่บ้านพี่ทอยนะแล้วก็ จนวันที่เพลงออกมา ส่งดราฟต์แข่งเนื้ออะไรจนไปอัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าวันอัดเสียงพี่ทอยไม่ได้ไปวันอัดเสียงพี่ทอยพอดีพี่ทอยติดคิว
อ่า
แมทช์กันไม่ได้ ก็เลย ก็จริงๆมีการคุยกันอยู่เรื่อยๆอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะมีประสานกันอยู่ตลอดแล้วก็หมายถึงว่าพี่ทอยจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ทำงานเร็วแล้วก็หมายถึงว่า
อืม
เขาแต่งเพลงแป๊บเดียวอะไรเงี้ยจริงๆเขาแต่งมาให้เวอร์ชันนึงแล้วก็ พอเราเหมือนกับว่าติดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปเขาก็แต่งเพลงใหม่มาให้เลยอีกวันหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับนิดหน่อยก็เรียบร้อยดีครับ
อืม อืม
น่ารักพี่ทอยเขาเป็นคนที่รักมาก
ภาพ อืมภาพในหัวของเราก่อนที่แบบจะเจอพี่ทอยก่อนที่จะได้ร่วมงานกับพี่ทอยก่อนและหลังต่างกันเยอะไหมแบบ เขาต้องเป็นแบบอย่างนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆภาพมันก็ต่างนะหมายถึงว่าก่อนอันนี้ผมรู้สึกว่า พี่เขาก็พี่ไม่ได้เป็นแบบนี้หมายถึงว่าพี่ก็จะดูแบบดูเล่นเล่นกว่านี้แต่ว่าพอเข้าไลฟ์ปุ๊บพี่ก็ดูเป็นทางการดูแบบภาษาท่าทางอะไรเงี้ยดูแบบเหมือนเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยก่อนอันนี้ก็จะรู้สึกว่าพี่แบบตลกโปกฮาอะไรแบบเล่นรั่วเล่นอะไรเดี๋ยวนี้แบบดูไม่ใช่ดูมันดู
อ๋อเหรอ เดอะทอยเดอะทอยเดอะทอยถามเดอะทอย
อ๋อ ใช่ขอโทษ ก็ไม่ต่างนะไม่ต่างผมว่าพี่ทอยเขาก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่สำหรับผมว่าเขาเป็นคนที่จริงใจแล้วก็น่ารักนะตั้งแต่วันที่ผมไปเจอเขาที่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักอะไรเงี้ยคุยอยู่เขาก็สั่งข้าวมาเต็มเลยอะไรเงี้ยสักพักนึงก็แบบเอาไอติมมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคุยกันเล่นๆคุยกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการคุยงานที่เป็นการคุยงานขนาดนั้นเป็นเหมือนเป็นการคุยงานที่เหมือนนั่งกินข้าวแล้วก็โยนกันไปโยนกันมาอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม
ไม่ได้ทางการเหมือนที่เราคุยกันตอนนี้แล้วก็เหมือนว่ามีการแบบเปลี่ยน
อ่ะ
character ที่มันต่างไปจากปกติปกติคุยพี่ทอยก็จะแบบปกติสบายๆไม่ได้แบบเฮ้ยก็คุณ Billkin นะครับอะไรเงี้ยไม่มี
ให้เกียรติคนดูไงคนดู2,000กว่าคนเลยให้เกียรติคนดู
อ๋อ ค่ะ
อ่ะมาถึง MV กันบ้างทำไมต้องเป็นน้องพิมถาคะพี่ Billkin
ก็จริงๆแล้วผมว่าเพลงนี้ direction ของตัว MV เองจริงๆมันเป็นเพลงที่ค่อนข้าง เน้น ไปในการเล่าโมเมนต์มากกว่าเล่า mood เล่าความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นเพลงที่ มีเส้นเรื่องอะไรที่มันชัดเจนหรือว่าเน้นไปในประเด็นที่ไหนที่เล่าผมว่ามันเน้นไปที่ความธรรมชาติเน้นไปที่ มวลความรู้สึกมากกว่า
อืม
ซึ่งเหมือนว่าจริงๆแล้วตัวพี่พิมถาเองเขาก็เป็นคนที่ เสน่ห์ของเขาคือความธรรมชาติของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็ตั้งแต่ช่วงแรกที่คุยกับพี่พิมถาเขาก็จะบอกว่าเขาไม่เคยแบบ
อืม
เวิร์กช็อปการแสดงมาก่อนนะแต่หมายถึงว่าการแสดงก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเหมือนกับว่าไม่มั่นใจอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอเราได้มีการเวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ยพี่พิมถาก็ ธรรมชาติมากหมายถึงว่าพอเขากล้าที่จะเหมือนกับว่าปล่อยตัวเอง ให้รู้สึกไปกับ moment แล้วก็เหมือนกับว่า ปล่อยตัวเองให้มีอิสระกับการแสดงอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันก็ทำให้ งานมันออกมาดูธรรมชาติไปด้วยเพราะตัวเขาเองเป็นคนที่มีธรรมชาติที่ มีเสน่ห์แล้วก็น่าสนใจไปแล้วก็เลยรู้สึกว่าพี่พิมถาเหมาะกับเพลงนี้ด้วยความน่ารักของเขาด้วยความเป็นธรรมชาติของเขาอะไรเงี้ย
อืมก็ต้องไปดูนะคะใน MV ก็คือโรแมนติกสุดๆนะฮะ บรรยากาศว่าถ่ายทำคุณไปถ่ายทำกันที่ไหนคะเนี่ยคือแบบวิวดีมาก
ที่ ประจวบคีรีขันธ์ครับ
อืม อืมเล่าถึงบรรยากาศในวันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมแบบว่าเออคุณถ่ายทั้งวันเลยเหรอ
ทั้งวันเลยครับถ่ายตั้งแต่ไปรอตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกถึงเลิกครับ
อืมร้อนไหมคะก็ไม่น่าถามเนาะเออร้อนก็ร้อนแหละ
หนึ่งวัน ใช่ ถูกครับถูก ไม่น่าถามเลยครับยิ่งเป็นซีซั่นนี้ด้วยนะฮะก็ ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
ระหว่างอากาศเมืองไทยกับความฮอตของคุณอันไหนร้อนกว่ากันคะ
เนี่ยปกติไม่ได้พูดจาอย่างนี้นะฮะพวกคำพวกนี้ไม่ คุณโต้วันนี้ดูแบบ เหมือนเตรียมตัวมาแบบจะเล่นก๊อกนี้เลยนะฮะเนี่ย
เอาก็เดี๋ยวแฟนคลับเขาก็อยากรู้เขาก็อยากรู้ไง
อ๋อ
อ่ะ
ฮะ
วันนั้นเป็นไงบ้างแบบว่าทุกคนก็คือ ตั้งใจทำงานกันตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
ครับใช่ครับ
อืม
ก็ทุกคนตั้งแต่เช้าไม่มีใครที่ตั้งใจเช้าบ่ายไม่ตั้งใจตอนเย็นตั้งใจเช้าไม่มีครับเดี๋ยวก็ตั้งใจเช้าเย็นๆกันทุกคน
โอเคโอเคดูแล้วว่าตั้งใจทำงานนะคะคุณบิวกิ้นเต็มที่มากๆเลย
ครับ
<laughs> มีซีนไหน ใน MV ที่แบบเราชอบมากๆแบบ มันเป็นแบบ magic moment หรือแบบซีนที่แบบประทับใจมีไหม MV ที่ปล่อย
ก็จริงๆผมว่า
ออกมาวันเนี้ย
ทุกซีนส่วนใหญ่ มันจะเป็นไปด้วยความธรรมชาตินะ
อ่ะละ
มันก็จะเป็นไปด้วยความธรรมชาตินะหมายถึงว่า
ค่ะ
หลักๆมันจะไม่ได้มีเส้นเรื่องที่ชัดเจนหรือว่า อย่างที่ผมบอกนะมันจะไม่ได้มีแบบ sequence หรือว่าลายเส้นเรื่องหลักที่ ตั้งใจจะเล่าขนาดนั้นส่วนใหญ่มันเส้นเรื่องมันจะเป็นแค่การไปเที่ยวด้วยกันวันหนึ่งอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการเก็บ moment อะไรอย่างนี้มากกว่าซึ่งหมายว่า
อืม
มันก็จะทำให้ความธรรมชาติหรือว่า magic moment อะไรพวกนี้แหละที่มันเกิดขึ้นด้วยการ brief เป็นความรู้สึกแล้วมาแสดงออกอย่างไรแล้วมันก็จะเก็บ moment เหล่านั้นน่ะมาเล่าเป็น MV เนาะซึ่งผมว่าทั้งหมดเนี้ยมันแทบจะไม่มี action ที่มันล็อกเลย มันเป็น action ที่ถูก drive จากความรู้สึกเกือบทั้งหมดอะไรเงี้ยสำหรับผมอะไรพวกนี้มั้งที่ผมเรียกว่า magic จริงๆมันก็เป็น magic เกือบจะทั้งหมดอะไรเงี้ยซีนที่แบบเดินวิ่งไปด้วยกันถ่ายกันหรือว่าแบบซีนที่นั่งอยู่ริมทะเลหรือแม้กระทั่งซีนบนรถอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็เป็น action ที่ drive มาจากความรู้สึกใน moment นั้นของเส้นเรื่องบางๆที่อยากจะเล่าอะไรเงี้ยครับ
อืมจริงจังมากเลยอ่ะ
จริงนะครับ แต่ไม่เท่าพี่คอตโต้นะฮะพี่คอตโต้ดูจริงจัง แค่แบบเปิดไลฟ์มาก็ดูแบบกิจการแล้วนะ
อ่ะโอเค โอเคค่ะเข้าสู่ช่วงคำถามจากทางบ้านนะคะคำถามจากทางบ้านนะคะมีคำถาม ถามถึงคุณ Billkin ว่าถ้าจะต้องเลือกช่วงของการเดินทางที่สวยงามสำหรับ Billkin แล้วจากอดีตจนถึงตอนนี้ Billkin ว่าการเดินทางช่วงไหนที่สวยงามที่สุด
จริงๆก็สวยงามอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าจริงๆผมรู้สึกว่าหมายถึงว่า พูดว่ายังไงในชีวิตเราที่เราดำเนินไปอะไรเงี้ยไม่ว่าเรา อาจจะไปทะเลบ้างไปภูเขาบ้างไปเจอเมืองบ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าทุกแบบอ่ะมัน ก็สวยหมดแหละหมายถึงว่ามันก็สวยหมดแต่หมายถึงว่าสิ่งที่จะบอกคือ มันก็เป็นความรู้สึกของความสวยงามที่มันแตกต่างกันออกไปเหมือนกับแต่ละช่วงชีวิตอะไรเงี้ยผมว่า ไม่ว่าเราจะเป็นชีวิตเด็กมัธยมมันก็จะมีความสนุกแบบนึงก็จะสวยงามแล้วมันก็จะมีประสบการณ์ที่ดีแบบนึง เราเข้ามหาลัยเราก็จะมีความสุขอีกแบบนึงมีประสบการณ์ที่ดีอีกแบบนึงเช่นกันหมายถึงว่าหลังจากนั้นเราเริ่มทำงานหรือแต่ละช่วงของวัยในการทำงานแต่ละ
อืม
การเติบโตของเรามันก็จะมีความสวยงามและมีประสบการณ์ที่ดีแตกต่างกันออกไปผมว่ามันก็สวยงามหมดแหละแต่หมายถึงว่ามันอยู่ที่ว่าเราเลือกจะมองแบบไหนมากกว่า
อืมนะฮะ มีอีกคำถามหนึ่งเขาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของ EP อัลบั้มแรกแล้ว Billkin มี plan ที่จะแบบเตรียมสำหรับ
ครับ
EP ถัดไปแล้วหรือยัง
ก็จริงๆตอนนี้เริ่มวางแผนอัลบั้มใหม่แล้วแล้วก็มีการคุยฟังก์ชัน กันไปบ้างแต่ว่ายังไม่ได้ demo มาสักเพลงนะแต่ว่าเริ่มคิดคอนเซปต์บ้างแล้วได้สัก 3-4 เพลงแล้วก็ เดี๋ยว บีบเพลงไปแล้วคิดว่าน่าก็จะได้ไล่ๆกันมาคิดว่าจริงๆเราขึ้นพร้อมกันใกล้กันสมมติ10เพลงเราก็จะขึ้นสัก
อ่า
7-8 เพลงก่อน มันก็จะมาใกล้ๆกันแล้วเราก็จะมาเลือกปล่อยว่าเราจะปล่อยเพลงไหนก่อน
อืม อีกคำถามหนึ่งค่ะ Billkin ชอบเดินทางไปเที่ยวบ่อยๆทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศอยากถามว่า top 5 การเดินทางของ Billkin มีที่ไหนบ้าง รวมๆ
บ้านครับ ผมชอบเดินทางไป
top five top five จะมีแค่บ้านอย่างเดียวเลยเหรอคุณ <laughs> การเดินทางของคุณก็คือ
ต่างประเทศ
ใช่ไทยก็ได้ต่างประเทศก็ได้ top five ของคุณผสมกันได้
อันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลยคือบ้านเพราะว่า
อ๋อ
ทุกครั้งที่เราทำงานแล้วเราได้กลับบ้านเราก็จะ happy หรือว่าแม้กระทั่งเวลาที่เราไปเที่ยวแล้วเราได้เดินทางกลับบ้านเราก็จะรู้สึกอบอุ่น
อืม อืม มีที่ไหนอีกไหมคะ ใน top five ใส่มาให้มันเต็ม top five หน่อย
จริงๆหลายๆที่ นะ ผมชอบมากญี่ปุ่นนี่ผมก็ชอบมาก
อ่า
ญี่ปุ่นโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ลอนดอนที่ไปมาก็ชอบมาก
อื
หรือปีแล้วไปอเมริกามาก็ชอบมาก
ม อืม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 
ไปออสเตรเลียก็ชอบมาก ตอนนู้นไปอิตาลีไปฝรั่งเศสไปสวิสไปกรีซก็ชอบมากไปรัสเซียก็ชอบมาก จริงๆผมก็ชอบหมดแหละจริงๆผมไปเที่ยวที่ไหนผมก็ชอบหมดแหละผมไปเมืองจีนล่าสุดที่คอสมอสผมก็ชอบมากเหมือนกันผมก็
เอางี้
happy มากไปทำงานผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็ทุกคนที่นั่นก็น่ารักกับผมมากอะไรเงี้ยต้อนรับผมเป็นอย่างดีแล้วก็ เราก็รู้สึกว่าเราได้บรรยากาศการทำงาน แบบใหม่ไปประเทศจีนครั้งแรกก็ happy นะ happy ทุกที่ที่ไปก็ happy หมดนะ
อืมอืมมีที่ไหนที่อยากไปไหมแล้วยังไม่ได้ไปแล้วอยากไปมากๆตั้งใจว่าจะไปให้ได้
ที่ยัง
ในชีวิตนี้
ไม่เคยไปและอยากไปมากๆหรอก จริงๆมีอยู่หัวเมืองหลักเมืองหนึ่งที่ผมยังไม่เคยไปแต่ผมก็เฉียดไปรอบๆเยอะแล้ว คือนิวยอร์ก ผมไม่เคยไปนิวยอร์ก
อ่า อืม ขอให้ได้ไปเร็วๆนี้นะคะ
ฮะตอนนี้ต้องรับผิดชอบงานทั้งหลายรอบตัวนะตอนนี้มากมาย
เออเนี่ยก็ช่วงนี้ได้มีเวลาว่างให้ตัวเองอะไรมั้งไหมคะเพราะว่าเราก็อ่ะจบแล้วเข้าสู่วัยทำงานเป็นทางการแล้ว
จริงๆก็นี่ก็เป็นสิ่งที่คิดเลยนะครับว่าจริงๆแล้วพอเรารู้สึกว่าเราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเรา เหมือนแบกรับภาระหลายอย่างแล้วเราก็เหนื่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราเรียนจบแล้วเราก็จะสบายตัวมากขึ้น แต่พอเราเรียนจบแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกต่างอะไรมากจากตอนที่เราเรียนดีไม่ดีทำงานเยอะกว่าเดิมอีกก็สนุกดีครับสนุกดีแต่หมายถึงว่าเราก็
อืม
มีโฟกัสในอื่นๆแล้วก็มีเวลาไปพัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็น
อ่า
อีก ช่วงชีวิตหนึ่งแล้วกันอีกช่วงชีวิตหนึ่ง
อืม อ่ะ โอเคค่ะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอ่ะคุณ เดี๋ยวจะบอก ล่วงหน้าไว้เลยให้คุณเตรียมนะคะ filter story IG มีอะไรที่น่ารักน่ารักมากเราจะให้แฟนคลับทางบ้านนะคะ cap ความหล่อของคุณเอาไว้บันทึกเข้าไปใน #billkinxminlive
ฟิลเตอร์นี่ใส่ยังไงครับ
<laughs> ทีมงานคะ คุณเห็นรูป ไอคอนยิ้มยิ้มไหมคะมันจะมีฟิลเตอร์คุณเลือกออกมาโอ้แต่ละแฟนคลับทางบ้านนะคะเตรียมตัว
อ่ะ
cap นะคะเราจะให้สัญญาณ1 2 3นะคะแล้วคุณเตรียม cap นะคะเอากี่ช็อตดี4ช็อต
อันนี้
4ช็อตอ่ะ4ช็อต
อ่ะ
4ช็อตนะคะ the best
อ่ะ
ของคุณ4ช็อต4ฟิลเตอร์อ่ะฟิลเตอร์แรกมา1 2 3อ๋ออันนี้คือแบบ อ่ะ cap นะฟิลเตอร์ที่2ค่ะคุณฟิลเตอร์ที่2 <laughs> ฟิลเตอร์ที่3ค่ะคุณฟิลเตอร์ที่3 IG ค่ายคุณนี่ฟิลเตอร์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืมฮะผมก็ถ่ายมั่วๆเรื่อยๆฮะ
<laughs> ช็อตสุดท้ายค่ะช็อตสุดท้าย
เออใช่ขอเลือกก่อนนะ
อ่ะให้เวลาเลือกให้เวลาเลือก แถมให้อีกช็อตนึงอะไรไหนไหนไหน
อันนี้
อ๋อพระเจ้าบิลกิน1 2 3
ตอนสุดท้ายเหรอ
คุณหน้าเดิมตลอดเลยอ่ะ
คุณหน้าเดิมผมหน้าเดิมก็พี่ให้เปลี่ยนฟิลเตอร์ไม่ได้ให้ผมเปลี่ยนหน้าเนี่ย
<laughs> อ๋อบิลกินอ่ะโอเค อ่ะช็อตที่5แล้วเนี่ย หล่อแล้วหล่อ
ฮะ
หล่อจังเลยค่ะ
แล้วผมจะค้างไว้อย่างนี้จนจบไลฟ์ผมจะอยู่อย่างเงี้ย
ได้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 ไม่ติดไม่ติด พ่อพระจันบอยของเรา
ฮะ
<laughs> อ่ะโอเค เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วสุดท้ายจริงๆอ่ะคุณ การเดินทางทางนี้เป็นเพลงสุดท้ายของ EP นี้แล้วพอเรามองย้อนออกมานะฮะ ทุกเพลงทุกเพลงเนาะ ของที่เรามองย้อนออกมารู้สึกยังไงคะที่แบบเห็นว่าโอ้มัน จบโปรเจกต์จบ EP นี้แล้วของสำหรับเรามันแบบสมบูรณ์แบบหรือยัง
ผมว่ามันก็สมบูรณ์แบบใน ช่วงเวลานะหมายถึงว่า จริงๆแล้ว intention ของตัว EP นี้จริงๆ Love Apprentice มันเป็น ช่วงความรักวัยรุ่นความรักวัยเด็กที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกตกค้างที่เราอาจจะยังไม่ได้เคย หยิบมันออกมาเล่าผ่าน อะไรที่มันเป็นในเชิงของงานหรืองานศิลปะผมรู้สึกว่าการตีความแบบสิ่งนี้ในช่วงเวลานี้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอาจจะเป็น ช่วงท้ายๆที่เราจะมีโอกาสที่ยังจะอินแล้วก็เข้าใจความรู้สึกแบบนี้จริงๆนะเพราะหลังจากนี้ผมว่าเราก็คงจะเติบโตขึ้นแล้วก็มีมุมมอง ความรักที่มันเปลี่ยนไปผมรู้สึกว่าผมก็ดีใจที่ผมได้เอา สิ่งนี้มาเขียนเป็นเพลงแล้วก็เก็บมันไว้เป็นไดอารี่ในช่วงเวลานี้นะครับ
นะคะก็จากที่แบบเราก็ติดตามผลงานน้องมาเนาะก็เห็นการเติบโตของน้องนะคะผ่านบทเพลงผ่านผลงานก็ถือว่าบิวกิ้นได้โตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็รอดูนะคะว่า EP ถัดไปจะมาในคอนเซ็ปต์แบบไหนคิดว่าในปีนี้ไหมคะบิวกิ้น
ชัวร์ว่าในปีนี้ครับ
โอ้ แล้วจะมีคอนเสิร์ต เดี่ยวไหมคะ
อุ้ยตาย เดี๋ยว ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้ ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้เท่ากับยังบอกไม่ได้เท่ากับ
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้แต่ว่าบอกได้แค่ว่าสิ้นปีมีข่าวดี
โอ้แคปไว้เลยนะคะแคปไว้เลยนะคะ
สิ้นปีมีข่าวดีแต่ว่า เป็นอะไรยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้นะคะก็รอติดตามนะคะบิวกิ้นสุดท้ายค่ะอยากฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างรวมไปถึงผลงานของเราด้วยนับจากนี้
ครับก็ฝากเพลงนะครับการเดินทางที่สวยงามนะฮะที่จริงวันนี้ก็เพิ่งปล่อยมีไปตอนเที่ยงตรงนะครับทาง YouTube Channel Billkin Entertainment นะครับแล้วก็สตรีมทุกช่องทางนะครับยังไงก็ ฝากทุกคนนะ ไปดู MV แล้วก็ลองไปฟังเพลงกันดูนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนให้การสนับสนุนจนขึ้นเทรนด์หรือว่าอะไรต่างๆผมก็จริงๆตามอยู่ตลอดตามดูอยู่ตลอดแล้วก็ขอบคุณจริงๆดีใจมากแล้วก็ ผมก็จะเต็มที่แล้วก็ เตรียมตัว ทำเพลงทำงานอื่นๆต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ขอบคุณทางมิ้นด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่คอโต้มากที่วันนี้โอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจ ทางการมาก จนผมเองก็ประทับใจนะแบบไม่นึกว่าพี่โอ้ยอย่าไหว้เลยครับอย่าไหว้ขนาดนี้ก็ไม่คิดว่าพี่ออโต้โหจะมาแบบวันนี้แบบมาในลุคมาในมาดที่เรียกได้ว่าคนอาจจะไม่คุ้นชินนะครับผมยังไม่คุ้นชินเลยนะฮะ
คนอื่นนะเขาไม่คุ้นชินนะเขาไม่คุ้นชินเธอมากกว่า
อ๋อ
เขาไม่คุ้นชินเธอมากกว่า
โอเค ฮะได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะบิวกิ้นก็ไปติดตามผลงานน้องได้นะคะกับเพลงใหม่ล่าสุดการเดินทางที่สวยงามที่
ขอบคุณค รับ
YouTube Billkin Entertainment นะคะปล่อยออกมาแล้วก็วันนี้นะคะบิวกิ้นจบการไลฟ์กับเราแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับพี่ออโต้สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมพักผ่อนนะคะช่วงนี้เดินสายโปรโมทก็
เช่นกันครับเช่นกันเช่นกันนะพี่ออโต้พักผ่อนเยอะครับ
นะคะ ขอบคุณนะคะบิวกิ้นขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ สวัสดีค่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ขอฝากแฮชแท็กนะคะ ที่เราปักเอาไว้ด้านบนนะคะ #Billkin x Mint Live นะคะ ก็ไปหวีด moment กันได้นะคะ ใน Twitter นะคะ แล้วก็คราวหน้านะคะ Mint Live จะ มาไลฟ์กับใครนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยที่ Mint Magazine ทุกช่องทางนะคะ แล้วก็แอบ spoil นิดนึงนะคะ Mint Magazine เล่มใหม่กำลังจะมาแล้วนะคะ ในสิ้นเดือนนี้นะคะรอติดตามนะคะ ว่าจะเป็นปกใคร และก็จะมีกิจกรรมพิเศษที่กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการแจกนิตยสารนะคะ แต่ว่ายังไม่บอกแล้วกันนะคะรอติดตามได้ที่ Mint Magazine ทุกช่องทางนะคะ กดติดตามกดติดตามกดติดตามมินไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามไลฟ์วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย